เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 4 ค่ะสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันที่ข้อ 9 กันเลยค่ะ ข้อ 9 นะคะ โจทย์ถามว่าจากภาพเป็นสารชีวโมเลกุลชนิดใด แล้วก็ให้ภาพนี้มานะคะ โดย choice เนี่ยก็มีทั้งอัลโดเฮกโซส อัลโดเพนโตส คีโตเฮกโซส คีโตเพนโตส และ choice 5 บอกว่าถูกเฉพาะข้อ 1 และ 3 จาก choice ที่โจทย์ให้มาเนี่ย มันเป็นชื่อของน้ำตาลทั้งหมดเลย ดังนั้นน้ำตาลเนี่ยก็คือเป็นสารประเภทคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกันดีกว่าว่าคาร์โบไฮเดรตเนี่ยสารชีวโมเลกุลของมันจะประกอบด้วยธาตุหลักเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ คาร์โบไฮเดรตเนี่ยธาตุหลักที่เป็นองค์ประกอบของมันก็จะมีคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจนค่ะ โดยมันจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทตามขนาดของโมเลกุลก็คือ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว หรือโมโนแซคคาไรด์น้ำตาลโมเลกุลคู่ หรือไดแซคคาไรด์แล้วก็เป็นจำพวกแป้งค่ะ ก็คือเป็นโพลีแซคคาไรด์แต่จากโจทย์เนี่ย จากโจทย์ใน choice ที่เขาให้มานะคะ มันเป็นโมโนแซคคาไรด์หมดเลย ก็คือเป็นชื่อของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวนะ โดยเราจะสังเกตว่ามันจะมีคำลงท้ายสองอย่าง คือเป็นเฮกโซสกับเพนโตส มันต่างกันยังไง สำหรับเฮกโซสเนี่ย เฮกโซสมันจะเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน 6 อะตอมค่ะ หรือว่าเราจะเรียกว่าเป็นน้ำตาล C6 ก็ได้ ส่วนเพนโตสนะคะ จะเป็นน้ำตาลที่มีคาร์บอน 5 อะตอม หรือเรียกว่าน้ำตาล C5 ก็ได้ค่ะ แล้วคำว่าอัลโดกับคีโตที่มันอยู่นำหน้าเนี่ย มันต่างกันยังไง คำว่าอัลโดกับคีโตนะคะ มันคืออัลโดสกับคีโตสเนี่ย มันเป็นชื่อ ชื่อหมู่คาร์บอนิลนั่นเอง โดย สำหรับ หมู่อัลดีไฮด์เนี่ยมันจะมีโครงสร้างดังนี้ ก็คือเป็น C double bond O แล้วก็อีกแขนหนึ่งจะจับกับไฮโดรเจน ส่วนอีกแขนหนึ่งจะจับกับอะไรก็ได้นะคะ แล้วถ้าเป็นน้ำตาล ขออภัยค่ะ ถ้าเป็นหมู่ คีโตนล่ะ ถ้าเป็นคีโตนเนี่ยมันจะมีโครงสร้างแบบนี้ ก็คือเป็น C double bond O แล้วก็แขนอีกสองข้างที่เหลือเนี่ย มันจะจับกับหมู่อื่นๆ ที่ไม่ใช่ออกซิเจน ไม่ใช่ไฮโดรเจน อ่ะ อันนี้เรารู้ความแตกต่างของ เพนโตส เฮกโซส แล้วก็อัลโดกับคีโตไปแล้วนะคะ เรามา เพราะฉะนั้นเราจะมาพิจารณาดูเนอะว่าน้ำตาล โมเลกุลเดี่ยวเนี่ยมันมีโครงสร้างต่างกันยังไง ก็น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวมันก็จะเป็นพวกน้ำตาลกลูโคส กาแลคโตส แล้วก็ฟรุกโตสใช่ไหม ซึ่งทุกตัวเนี่ยมันเป็น น้ำตาล 6 อะตอมหมดเลย หรือเป็นน้ำตาล C6 นะคะ จากโจทย์เนี่ยที่เขาให้มาเรามานับกันว่ามันมีคาร์บอนกี่อะตอม ก็คือมี 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 เราก็จะได้ว่ามันเป็นน้ำตาล C6 ใช่ไหม น้ำตาล C6 เนี่ย แน่นอนว่ามันก็ต้อง ลงท้ายด้วยเฮกโซสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ชื่อของ สารชีวโมเลกุลตัวนี้มันต้องลงท้ายด้วยเฮกโซสแน่ๆ ทีนี้ก็เหลือแค่ดูว่ามันคำนำหน้ามันควรจะเป็นอัลโดหรือคีโต มันควรจะเป็นน้ำตาลอัลโดสหรือคีโตสนะคะ อ่ะ โดยถ้าน้องๆจำได้เนี่ย ถ้ามันมี โครงสร้างทางเคมีแบบเนี้ย มันจะ เป็นน้ำตาลฟรุกโตสนั่นเองค่ะ คือน้ำตาลฟรุกโตสเนี่ยมันจะพิเศษกว่าน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวอื่นๆ คือมันเป็นน้ำตาล C6 ก็จริง แต่ว่าโครงสร้างทางเคมีของมันมันจะเป็นรูปห้าเหลี่ยม แตกต่างจากกลูโคสและกาแลคโตสที่มันจะมีโครงสร้างทางเคมีเป็นรูปหกเหลี่ยมนั่นเอง อ่ะ ทีนี้ เรามาดูโครงสร้างอีกแบบหนึ่งดีกว่า ก่อนที่เขาจะมา ทำเป็นโครงสร้างที่เป็นวงอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นโครงสร้างแบบนี้มาก่อน อันนี้เป็นโครงสร้างของกลูโคส ฟรุกโตส แล้วก็กาแลคโตสตามลำดับนะคะ วิธีพิจารณาว่า น้ำตาลชนิดไหนเนี่ยเป็นน้ำตาลอัลโดสหรือว่าคีโตส เราจะดูที่ หมู่ฟังก์ชันที่ บริเวณปลายของโครงสร้างค่ะก็คือดูอันนี้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เรามาดูที่กลูโคสกันก่อน กลูโคสเนี่ยเราจะเห็นว่า มันเป็น C double bond O แขนหนึ่งจับไฮโดรเจนส่วนอีกแขนหนึ่งจับอะไรก็ได้ซึ่งมันก็ตรงกับที่พี่บอกไว้เนอะว่ามันเป็นหมู่อัลดีไฮด์ใช่ไหม C double bond O แขนหนึ่งจับไฮโดรเจนอีกแขนจับอะไรก็ได้เพราะฉะนั้น อันนี้มันเป็นหมู่อัลดีไฮด์แสดงว่ากลูโคสเป็นน้ำตาลอัลโดสนั่นเอง อ่ะ ข้ามมาดูตัวสุดท้ายกันก่อน กาแลคโตสมีหมู่อัลดีไฮด์เช่นเดียวกับกลูโคสเลยแสดงว่ากาแลคโตสก็เป็นน้ำตาลอัลโดสเช่นเดียวกันค่ะ แล้วฟรุกโตสล่ะฟรุกโตสเนี่ยเราจะเห็นว่า หมู่ฟังก์ชันมันเป็น C double bond O แขนหนึ่งมันจับกับ อะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่ไฮโดรเจนเปล่าๆไม่ใช่ออกซิเจนเปล่าๆอีกแขนหนึ่งก็จับกับอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้น มันก็เลยสอดคล้องกับโครงสร้างของหมู่คีโตนนั่นเองที่เป็น C double bond O แล้วก็อีก2แขนจับอะไรก็ได้ ดังนั้นด้วยความที่อันนี้มันเป็นหมู่คีโตนฟรุกโตสก็เลยจัดเป็นน้ำตาลคีโตสนั่นเองค่ะ อ่ะเรารู้แล้วนะว่าฟรุกโตสเป็นน้ำตาลคีโตสแล้วเมื่อกี้ เราเขียนไว้แล้วว่า ตัวนี้มันเป็นน้ำตาลฟรุกโตสใช่ไหมแล้วมันเป็นน้ำตาลคีโตสด้วยดังนั้นชื่อขึ้นต้นเนี่ยของมันก็ต้องเป็น คีโต แล้วก็ลงท้ายด้วยเฮกโซสนั่นเองเพราะฉะนั้นเราตอบได้แล้วว่าสารชีวโมเลกุลที่โจทย์ให้มาเนี่ยก็คือเป็นน้ำตาลคีโตเฮกโซสนั่นเองซึ่งมันก็ตรงกับ choice ในข้อ 3 นะคะคีโตเฮกโซสเพราะฉะนั้นข้อ 9 ก็เลยตอบ choice 3 นั่นเอง สรุปนะคะก่อนอื่นเลยสำหรับข้อนี้เนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่า ใน choice ที่เขาให้มาเนี่ยเป็นชื่อของอะไรเฮกโซสเพนโตสมีความแตกต่างกันยังไง อัลโดคีโตคืออะไรต่างกันยังไงแล้วถึงจะมาพิจารณาภาพที่เขาให้มานะคะว่ามันเป็นโครงสร้างของน้ำตาล C6 หรือ C5 แล้ว มันเป็นหมู่อัลโด หรือคีโตควรจะเป็นน้ำตาลอัลโดสหรือคีโตสกันแน่ถึงจะพิจารณาคำตอบข้อนี้ได้นั่นเองค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กดปุ่มกระดิ่งให้ดังกรุงกรุงกริ๊งกริ๊งตอนความรู้เรื่องใหม่มา ไหนล่ะปุ่มกระดิ่ง โหเจอแล้ว เย้ กดสิคะ